ทางไหนนะ <laughs> มันเป็นเห็นไวมากสุดว่า <laughs> ใช่พี่ เชื่ออยู่ ฝึกงานยัง ไป ไปสิ้นเดือนนี้แหละจ้า จบแล้วทำงานที่ไหนคะยังไม่ได้วางแผนค่ะ ขอดูอีกทีหนึ่งนะคะหนึ่งปี มันเห็นโลกเยอะกว่านี้เข้าใจไหม <laughs> ไม่ตัดสินใจตอนนี้ไม่ได้หรอก
มีให้เลือกเป็นเซต ใช่ครับพี่ก็เลือกว่าพี่ชอบ
ยังยังไม่ออกจากโรงพยาบาลค่ะย้ายมารักษาตัวที่โคราชนะคะ รอสองกล้องไม่รู้ส่องอยู่หรือเปล่า ทำไมก็ยังไม่ถึงเพราะว่า ที่คุยกัน ว่าหนูว่ายังไม่ถึงยังไม่ถึงโคราชหรอก ถ้าเกิดว่าตั้งหกชั่วโมง ฝึกไทยต่างประเทศค่ะฝึกไทยค่ะ รอบนี้ไปต่างประเทศเพื่อเอาใบจบมายื่นที่ไทยเฉยๆ เห็นมากขอบคุณค่ะ ก็จะเริ่มฝึกแล้วเขาจะเรียกเก็บเอกสารไง แล้วไม่มีเพื่อนบินมาไทยเลยก็ต้องบินไปเอาเอง <laughs> กว่าเพื่อนจะมาคือปีใหม่ อืมขอบคุณค่ะอืมพี่ตีใช่ไหมพี่ตี พี่ตีขอบคุณค่ะที่มาเปย์น้อง วันนี้มีงานไหมไอ้
ปลั๊กปลั๊กที่มันเขาเหมือนเหมือนปลั๊กอะไรนะปลั๊กที่บาร์เซโลนา
โอ้ยอยู่กรุงเทพนะ
เอา ครับ
<laughs>
ผมเตรียมมาให้ทีหลัง
บินไหนประเทศไหนอ๋อไปเอกสารที่ฟิลิปปินส์ค่ะ
มีอะแดปเตอร์ แต่ดีมากแป๊บไปโอ้โหของแต่
ไปสามวันก็กลับมาทุกคนไม่ต้องห่วง
จริงๆนะกลมแบนก็ใช้ได้นะ
วาสนาไอเนี่ยเด้อ
แต่ต้องชาร์จน้ำหนัก อืม
คนต่างเก่ง ขอบคุณน้องโบค่ะอุ๊ยอวยเกิน จะย่องคักโคตร <laughs> พยายามพูดอีสาน <laughs> คือ เข้าปากกระจาย <laughs> ขอบคุณค่ะ หมออยู่สุวรรณภูมิค่ะตอนนี้ อืม พูดอีสานไหนก็ไม่คือ คุณหมอดูสวยจัง ฟิลเตอร์มันหน้ามันขาวแล้วไฟมันถึง <laughs> วันอื่นหนูไม่สวยหรอ
อ๋อไม่เกี่ยว
ไปไหนคะ ไปฟิลิปปินส์สามวันค่ะ ทุกคนหนูหนูมันมีให้ปักหมุดไหมหนูอยากจะปักว่าไปฟิลิปปินส์สามวันแบบเอกสารจบเฉยๆเดี๋ยวกลับมาฝึกงานที่ไทยเริ่มตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดตุลาเป็นต้นไป
ไม่ไม่ไม่
ทำไมคุณหมอพูดอีสานไม่คือคะ เพราะว่าตั้งแต่เด็ก พ่อพูดภาษากลางทั้งพ่อทั้งแม่พูดภาษากลางด้วยหมดเลยค่ะ แล้ว แม้แต่คุณตาคุณยายหนูพูดภาษากลาง มันเลยแบบว่า ไม่มีใครพูดภาษาอีสานด้วย หนูปอยพี่ปอนจะเป็นเหมือนกันแต่ฟิล์มอ่ะ ฟิล์มก็จะมีแม่นม แม่นมคือตอนเด็กๆฟิล์มจะถูกเลี้ยงด้วยแม่นมไงคะ ฟิล์มแฟมอะไรพวกเนี้ย ก็เลยจะได้ภาษาอีสานจากแม่นมแม่เลี้ยงเขา จนหนูไม่ได้ <laughs> หนูแม่เลี้ยงแม่กับพ่อสลับกันเลี้ยง ตอนเด็กๆแม่บอกว่าพ่อเคยเอาหนูตอนหนูยังเป็นทารกอ่ะ พ่อต้องเอาหนูไปไปไปรำด้วย ไปแบบว่าฝากแดนเซอร์เลี้ยง <laughs> แบบว่าก็ไปแบบไปผูกเปตามต้นไม้ในหลังเวที ต้นไม้บ้านต้นไม้บ้างนั่งร้านบ้างอะไรอย่างเงี้ย โตมาหลังเวทีหมอลำมาแต่ว่า ไม่ได้อะไรมาเลย <laughs> อยากให้หมอบีรีวิวการเรียนแพทย์ฟิลิปปินส์ เอารีวิวแบบจริงใจหรือว่ารีวิวแบบเชิญชวนดีคะ อุ้ยยันกันผีเหรอขอบคุณค่ะมันคืออะไรอ่ะ ไม่เคยได้มาก่อนเครื่องราง เครื่องรางเราเรียกยันกันผีเฉยเลย ไปเอาของหวานแป๊บนึงนะ อยากกินของหวานอ่ะ ไหนๆเราก็มาใช้สิทธิ์แล้วก็เอาให้คุ้มสิ ไม่หรอกวันนี้ไม่ได้กินข้าวแคลอรี่ไม่เกินหรอกลูก นี่ไง เหมือนพระเอกบอกไหม <laughs> บีพีห้ามใจตัวเองไม่ได้หรอก
แต่ถ้าเป็นไกด์อิสระหรือว่าเป็นเป็นไกด์อิสระหรือว่าทัวร์ อืม แอนเจลี่ผมอิสระ อ๋อ เป็นเพื่อนเรียนเหมือนกัน อ๋อเป็นเพื่อนเรียนกัน แต่แล้วไปสเปนบ่อยหรือว่าเรียนที่สเปน อ๋อเมื่อก่อน เมื่อก่อนคนไม่ค่อยชอบไปลำ อืม เอาเพราะคนไม่ชอบไปเมืองบอกให้คนไม่ชอบ อ๋อ ผมเด็กๆอะพี่อืม
น้องไฟตั้งแต่
ผมก็เลยถูกส่งไปเรียน
แล้วแบบเป็นเด็กติดพ่อ
อืม
พ่อไปลำก็งอแงอยากไปกับพ่อ
แต่จริงๆมันดีนะครับตอนนี้
แล้วก็แบบได้ไปอาบ
ความจริงถ้าเปรียบเทียบยุโรปทั่วไปแล้วมันโอเค
สมัยก่อนเนาะ น้ำคลองอะลำหนองคายก็แบบได้ไปอาบในแม่น้ำโขง
น่าเบื่อด้วย แล้วทางเขามัน
ขี้ลอยอองหลองมาก็ก็
กินข้าวเร็ว
<laughs> ตอนนั้นก็ช็อกอยู่แต่ก็อาบไปแล้ว
ดินเนอร์กินสามทุ่ม
ตอนนั้นยังเด็กก็เลยไม่ได้แบบขยะแขยงอะไรมากว่าน้ำที่เราอาบนี่มัน อะไรยังไง ตอนทุกวันนี้โตขึ้นก็คือ
คุยง่ายครับ
กลัวห้องน้ำสกปรกไปเลย แต่ว่าถ้าให้เลือกระหว่างห้องน้ำสกปรกกับเข้าป่าหนูเลือกเข้าป่านะ <laughs> เพราะว่าหนูแบบไม่มีอะไรให้หนูคอแข็งอะ
สบายสบาย เสื้อยืดเลยครับแล้วก็
แล้วหนูมาพูดอะไรตอนหนูกินเนี่ยงง
คลุม ครับ
ชอบลายเจ็ดสีแซมหัวกับฟิล์ม ตลกชอบแซวมาหน้า พูดเองกินเอง <laughs> อะไรเราลืมภาพนั้นไปแล้วมันเด็กๆแต่ว่าเราแค่จำได้ <laughs> ทุกวันนี้พ่อติดจีจี ว่าหนูโตแล้ว แซวบอกไม่ค่อยพูดแต่ฟิล์มพูดไม่หยุด หนูกับจีจีเป็นคนไม่ค่อยพูดพูดน้อย ค่ะเป็นทางบ้านแต่บ้านฟิล์มอะด้วยความที่หนูกับฟิล์มอะอยู่บ้านในรั้วเดียวกันแค่คนละหลัง แล้วบางทีเสียงคุยกันของบ้านนู้นอะ ดังมากแล้วก็แบบเหมือนแย่งกันพูดตลอดเวลาหนูเคยไปกินข้าวด้วยคือเขาแย่งกันพูดมากทั้งพ่อเปีย พี่แฟมฟิล์มน้องพลอย
บ้านที่เยอะ
คือ จนบอกว่าทุกคนช่วยยกมือก่อนพูดได้ไหม <laughs> ฟังไม่รู้จะฟังใครแล้ว
คือถ้าลงทางด่วน
คือเขาพูดแบบสวนกันไปสวนกันมาเหมือนพ่อเปียคุยกับ
อ๋อ อืม นะ
น้องพลอยอย่างนี้แฟมคุยกับฟิล์มอย่างนี้ก็
ตอนใหม่ๆ ถ้าอยู่นั้นด่วนเสร็จใหม่ๆ
คุยพร้อมกันแล้ว
อยู่บ้านที่
เราก็งงเราจะฟังใครวะเนี่ย
สบายอ๋อเดี๋ยวนี้เยอะแล้วไม่ไหวผม ไม่ขึ้นทางด่วนเลย
หนูกับจีจีอยู่กันชอบอยู่กันแบบเงียบๆค่ะ
คือเลี้ยวขวาไม่เคยเปิดไม่มีโอกา ขากลับผมขากลับว่า
introvert นิดหน่อย
กลับก็ไม่ไม่บวก เพื่อนผมประชดโรงเรียนนะ
แต่จริงๆค่อนข้างมากเพราะว่า
อ๋อ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ไม่คุยกับใครตั้งแต่เด็กนี่ตอนเด็กๆไม่คุยกับคนแปลกหน้าเลย
มีติดตรงไฟแดง
วันที่สองหมอมาขึ้นเวทีใช่ไหมคะใช่ค่ะ
บ้าน
เจอกันนะจ๊ะ
ซ้ายจ่ายขวาเดินได้
ยังไม่ได้เคลียร์ชุดเราชุดเราเอาลงบ้านแล้วอ่ะ
บ้านไม่ใช่บ้านถูกๆเลยนะพี่
ต้อง บอกหยองถือมาให้ พี่เอกพูดเก่งไหมคะ เก่งค่ะแต่ก็เก่งกว่าหนูอ่ะแต่ก็ไม่ใช่เก่งไม่ได้เก่งมาก กลาง
แล้วตอนนี้ก็จะขยาย
ๆแต่ก็เก่งกว่าหนูอยู่ <laughs> เพราะหนูเป็นสายฟัง
ทางหลวงต่อ ของอิตาเลียน ก็อิตาเลียนได้
หน้าเบรกอยู่ด้วยบอกว่ากินหวานอีกแล้ว ใช่ เจอ เจอในหน้าจอนะคะมีไลฟ์เหรอวันที่สองอ่ะ ไม่รู้ หมอที่ไหนคะอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ เบรกดีขึ้นยังคะ อืม ทรงๆค่ะดีขึ้นนิดหน่อยแต่ว่ายังมีอาการปวดท้องอยู่ ปวดท้องอยู่ พอจะเจาะที อาจจะมีอาจจะมี หมอได้หอพักยังคะมีจองไปแล้วค่ะแต่เหมือนพ่อจะไม่พอใจ <laughs> บอกว่าเรื่องหอแพง ก็ไม่แพงก็ถูกกว่าที่ฟิลิปปินส์อะแต่ว่าคุณภาพชีวิตมันก็ดีกว่าเยอะเพราะว่า หนูไปช้าด้วยแหละแล้วมันเต็มไปเกือบจะหมดแล้ว ว่ามันเหมือนเป็นช่วงเปิดเทอมของน้องปีหนึ่งด้วยหรือเปล่าหนูไม่แน่ใจ ทำให้แบบหอแถวมอบูคือเต็มเกือบหมดเลยที่เหลือก็คือแบบ
คุณต้าก็อยู่แถวๆนั้นหรือว่า
ห้องเล็ก
ถ้าอยู่วัชรพลครับพาซาวิว
ๆห้องเล็กที่แบบ
อยู่ใกล้ๆ
หนูอยู่ไม่ได้แน่ๆเพราะว่าหนูเป็นคนของเยอะ
ฝั่งตรงข้ามหมู่บ้านระดาลม อยู่พาซ่าหนึ่งใช่ไหม
ครับยังไม่ได้ออกจากโรงพยาบาลค่ะ
พาซ่าวิว พาซาวิวครับ ถนนวัชรพลเพราะว่าถนนถนนสุขาภิบาลก็มีพาซาวิวหนึ่งอันเหมือนกัน อ่าว่านั้นเขาพาซ่าวิววัชรพลสุขาภิบาลถ้าอันนี้อยู่มีหมู่บ้านระดารมอยู่
ค่าห้องแพงเปล่าค่ะ
นะครับ พาซ่าเป็นโครงการแรกของคิวฮะ
ถามว่าแพงไหมมันก็ราคาเรท
อยู่คิวฮะ อ๋อ โอ้โห
ช่วงกลางๆไม่กลางหรอก
มีหน้าตอนเข้า
ไม่หรอก อธิบายไม่ถูก
สองคนนั้นเขาไม่มีบัตรประชาชนมาเลยผมกำลังจะหยิบ
กลางๆค่อนข้างแพงของ
พอ
บริเวณนั้นแต่หนูว่า
มาหาพี่เขาด้วย อ๋อเหรอครับ
เมื่อเทียบกับ พื้นที่ยิ่งใหญ่อลังการแล้วหนูว่ามันคุ้มอ่ะ ไม่เผื่อเวลา พ่ออะไรพวกนี้แบบว่า
ไม่ได้เหมือนว่าตอนนั้นให้
มีแสดงแถว ชลบุรีบางแสนพัทยาไงพ่อก็ขับมานอนด้วย
เมื่อไปรถมา เพราะว่าตอนนั้นกีฬา อาจจะบ้านบ้านแหเวลาลงไปถูกสุดตอนสมัยน้อยตอนนี้ห้าห้าล้านอัพตอนนี้ก็เลยอยากลองตัดตลาดล่างบิ๊กสาย
แล้วมันคือ
ก็เลยทำมา
มันติดถนนใหญ่แล้วหนูไม่ต้องกังวลเรื่องรถติดเพราะว่า
ตอนนั้นก็เลยราคาตอนนั้นก็ซื้อขายกัน
คอนโดส่วนใหญ่ที่แบบถูกๆอ่ะ
ย่อมเยาหน่อย มีถูกกว่ามีถูกกว่านี้ครับผมรู้ว่ามี
ไม่ถูกหรอก ขั้นต่ำก็หกพันแล้ว
ซิตี้ อาการซิตี้เป็นทาวน์เฮาส์
เนี่ยมันก็อยู่ในซอย แต่ว่าซอกแซกซอยเล็กๆที่หนูคิดภาพตอนเช้าออกเลยว่ามันต้องติดแน่ๆทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์ของนักศึกษาต้องออกมาจากซอยเดียวกันพร้อมๆกันตอนเช้า นั่นแหละหนูมาลาวอร์ดมาแน่ๆก็เลยเอา ที่ปทุมมาน่าจะดีกว่า
หมู่บ้านแล้ว ในพลทหารอากาศ อัยการ เต็มหมดเลยครับในหมู่บ้าน ตอนนั้น
ขอบคุณคุณหมอนะพี่แฟนช่วยประกาศให้
ก็ ไป ครับ
ยินดีค่ะ
ต้องรู้กฎหมายเยอะครับกว่าจะเปลี่ยน
ครับอยู่โรงพยาบาลไหนคะ
เอ่อติวเขามาเป็นนิติของตัวเอง
ตอนนี้ย้ายมากรุงเทพ
เถียงแก้กันไปแก้กันมาไม่รู้กี่รอบ
โคราชค่ะ เอารถไปใช้เปล่าครับเอาไปค่ะ ก็ไม่เอาไป อยู่ไม่ได้หรอกเรามันสายเลาะ ไม่ก็คือ เดี๋ยวเสาร์ที่เรายังแบบเข้ากรุงเทพมา มาหาจีจีได้พาน้องไปกินข้าวได้
คือ
ใช่ค่ะแล้ว
เดี๋ยวก็
ทุกคนเหมือนเหมือนทุกคนจะเริ่มวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหมดแล้วหนูเพิ่งไปเมื่อวันที่
เปิด
ยี่สิบห้า
ไปเรื่องน้อย ใช่ครับ
เต็มเกือบหมดแล้วแบบพวกที่โพสต์จอง ไม่ใช่พวกที่โพสต์ประกาศปล่อยปล่อยเช่า คอนโด ก็คือเพิ่งโพสต์ครึ่งชั่วโมงหนูทักไปบอกว่าติดจองแล้วหนูก็เลยงง มันแบบทุกคนแย่งกันเร็วมาก ไปคนเดียวเหรอคะใช่ค่ะ ไปฟิลิปปินส์ไปกลับจนชินแล้วทุกคนน่าจะชินกับหนูนะ ฤดูกาลที่ผ่านมานี่ ฟิลิปปินส์ไทยแลนด์แค่ปากซอย มาฝึกโรงพยาบาลนะคะที่โรงพยาบาลมาจาก อยู่โรงพยาบาลไหนคะคุณมนทิราคุณมมนทิราถูกแล้วหนูมาฝึกที่โรงพยาบาลมอบูค่ะ โรงพยาบาลมหาลัยบูรพา แต่ว่ามันจะมีมันยี่สิบกว่ากว่าโรงพยาบาลนี่แหละที่ จะรับ เด็กต่างประเทศมาฝึก ฝึกที่ไทยอยู่เสาร์อาทิตย์เปล่าคะเดือนแรกหยุดเสาร์อาทิตย์ค่ะเพราะเดือนแรกเป็นเลคเชอร์อยู่ ขึ้นเวรจริงๆเดือน ขึ้นเวรจริงๆเดือนเดือนธันวา ได้หอแถวไหนคะ แถวติดหาดเลยค่ะ <laughs> ได้ติดหาดแต่คือมันเลี้ยวมานิดนึงแล้วมันก็ตรงมาเส้นสุขุมวิทหรือเปล่าเขาเรียก เส้นหน้าโรงพยาบาลสุขุมวิทใช่ไหมนั่นแหละมันก็ถึงเลย มันแป๊บเดียวมากๆตอนแรกว่าจะอยู่ อะไรสบายดีคอนโดกับเพื่อนแต่ว่าเต็มแล้วไม่ทัน แล้วหอแถวนั้นก็จะมีดีคอนโดที่คนแนะนำเยอะแต่ว่าหนูไปแล้วหนู รู้สึกว่า ห้องมันเล็กอะแล้วหนูไม่ชอบที่แบบห้องเล็กแล้วยังไปกั้นห้องกระจกมันไม่ได้มีผลอะไรเลย ถ้าจะกั้นกระจกปล่อยให้เป็นห้องกว้างๆที่แบบสตูดิโอดีกว่า พี่บอกชื่อโรงงานไปแล้วนะคะ ขึ้นเครื่องกี่โมงลูกเที่ยวขึ้นเครื่องเที่ยงคืนสี่สิบห้าค่ะ โอ้ยอีกเกือบชั่วโมงอีกครึ่งชั่วโมง อ๋อเริ่มหนาวแล้ว เอากาแฟมากินไหม เป็นอิ่มไม่เป็นหรือเป็นเป็นเมนด้วยเหรอ ปลอดภัยนะคะขอบคุณค่ะ ก่อน สวัสดีค่ะ นี่ก็อยากนอนเหมือนกันค่ะ <laughs> อ่ะรอเดี๋ยวไปนอนบนเครื่องนะคะ วันนี้ทรหดอดทนมาก คิดว่าตัวเองได้เอา อาบน้ำมาก็ได้ค่ะ นั่งเครื่องกี่ชั่วโมงก็ถึงเป็นสี่ชั่วโมงค่ะ เก่งมากเขาเองเล็กๆก็จะทำเถอะ มันจำเป็นค่ะ อืม ฟิลเตอร์นี้น่าสว่างดีจัง หรือว่าไฟ เออเหมือนอยู่กลางวันจริงอะเห็นคนทักแล้วก็รู้สึกเออเหมือนอยู่กลางวันจริงๆด้วย อ๋อที่นี่คือสุวรรณภูมิ ขอบคุณของขวัญค่ะจากแม่อิ๋ว หัวอิ๋ว วันที่สอง มีใครมาไหมคะ งานที่วัดนาแค โคราชแล้ววันที่สามก็กฐินบ้านพระเอกต่อ เอกสารเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เรียบร้อยแล้วค่ะกำลังจะบินไปเอาค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะพระเอกเป็นอย่างไรบ้าง <laughs> หนูตอบคำถามพระเอกเยอะมากคำถามตัวเองด้วย ทุกคนช่วยหนูพิมพ์ตอบหน่อยนะคะ เออแล้วหนูวันนี้หนูเจ็บคอ เจ็บคอแล้วเพลียมากๆงงมากเหมือนกันแต่ว่าเราต้องสู้ เย้า ขอบคุณค่ะ แต่ว่าหนูจะลงไลฟ์แหละจะได้ชาร์จแบตเดี๋ยวก่อนถึงฟิลิปปินส์แบต แบตจะได้ยังเยอะอยู่ <laughs> ขอบคุณคุณน้ำตาลค่ะ เอาเป็นว่าเราเจอกันอีกทีนะเดี๋ยวไลฟ์อีกทีตอนนี้ ขออนุญาต ชาร์จแบต <laughs> เดี๋ยวไปนู่น มันจะ ต้องไหนต้อง book Grab ต้องอะไรพวกนี้อีก สาวแม่ไปจ้าเจอกันค่ะ บ๊ายบาย